เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เรานะครับที่เวลาเราเห็นใครทำอะไรสำเร็จหรือว่าขายได้ดีแล้วเนี่ยก็มักจะมีพวกที่มาทำตามต่อครับที่วงการเกมเองก็ไม่ยกเว้นครับก๊อปตามกันมาเป็นแถบๆเลยแต่บางคนก็บอกว่าไม่ได้ก๊อปนะแค่เอามันมาเป็นแรงบันดาลใจแต่ว่าบางทีแรงบันดาลใจที่เขาว่านี่มันก็เยอะจนน่าเกลียดเกินครับโดยเฉพาะกับชนชาติหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องการก๊อปของเลยจริงๆนั่นก็คือพี่จีนครับที่เวลาเขาก๊อปของอะไรเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าก๊อปแบบหน้าด้านมากครับคือไม่อายหน้าอินหน้าผมเลยเอามันมาทั้งดุ้นแบบนั้นเลยจนทำให้มันกลายมาเป็นเรื่องสนุกๆที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ยจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันอีกแล้วครับ ที่วันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันดีกว่าว่ามันมีเกมอะไรที่ถูกก๊อปบ้างมีอันไหนเป็นเกมในขวัญใจของเพื่อนๆไหมที่ได้โดนชาติจีนหรือว่าชาติอื่นๆหยิบไปย่ำยีกันจนเละนะครับกับเกมแรกครับ Overwatch ที่โดน Overcopy อย่างหนักมาก Overwatch นะครับก็เป็นหนึ่งในเกมแนว hero shooter สีสวยครับที่ผู้เล่นแต่ละคนก็จะต้องรับบทเป็นตัวละครต่างๆที่พวกเขาเลือกนะครับซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันครับที่เมื่อเลือกตัวละครเสร็จปุ๊บก็จะ tag team กับเพื่อนๆเพื่อฝ่าฟันภารกิจให้ชนะอีกทีมหนึ่งให้ได้ครับโดยเอกลักษณ์ของเกมนี้นะครับก็คือจะมีสีสันที่สวยสดงดงามบวกกับตัวละครต่างๆที่ถูกออกแบบมาให้มีลักษณะเหมือนกับกึ่งการ์ตูนกึ่งของจริงนะครับมันก็เลยได้ทำให้เกมนี้เนี่ยได้รับความนิยมจากหลากหลายผู้คนมากแล้วก็ได้ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในเกมที่ฮิตที่สุดของค่ายเกมยักษ์ใหญ่อย่าง Blizzard ขึ้นมาเลยนะครับซึ่งก็แน่นอนแล้วว่าด้วยความที่มันปังแบบนี้เนี่ยมันจะรอดไปจากมือพี่จีนเหรอครับ ที่ก็ได้จัดแจงเข้าไปซอกแซกในตัวเกมไปเก็บเอาข้อมูลมาหลังจากนั้นก็ก๊อปเอามาอย่างซะหน้าตบเลยทีเดียวนะครับคลอดออกมาเป็นเกมที่มีชื่อว่า Legend of Titan ที่ก็ไม่เพียงแค่ลอกระบบของ Overwatch มาแทบทั้งสิ้นนะครับคือในตัวเกมถ้าเข้าไปเล่นนะครับจะเห็นได้ว่าทั้งโมเดลตัวละคร skin ของตัวละครเองเนี่ยเขาก็เอามาจาก Overwatch แบบแทบจะยกเครื่องกันมาเลยนะครับโดยไอเกม Legend of Titan นะครับก็ได้รับการพัฒนามาจากบริษัทที่ชื่อว่า Cyan Vulcan Network Technology ครับซึ่งอย่าเรียกว่าบริษัทพัฒนาเกมเลยดีกว่าเรียกว่าลอกกันมาเลยนะครับคือตั้งแต่ชื่อที่ว่า Legend of Titan เนี่ยจริงๆนะครับมันก็ไปหยิบเอามาจากอีกเกมฮิตเกมหนึ่งของเกาหลีใต้ครับที่มีชื่อว่า League of Legends แหมแค่สลับให้ Legend มาอยู่ข้างหน้าเนอะนั่นแหละครับก็เลยเรียกว่าเป็นการ mix and match กันเลยทีเดียว แต่นั่นก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับที่ Overwatch ได้โดนก๊อปเพราะว่ามันก็ยังมีอีกหนึ่งเกมที่ถึงแม้จะไม่ได้ก๊อปนะครับแต่ก็ยังได้รับขนานนามว่าเป็นก๊อปเกรด A อยู่ดีนั่นก็คือเกมที่ชื่อว่า Paladins ครับที่ก็มีคนไปโหลดมาเล่นกว่าหลายล้านเลยทีเดียวเป็นหนึ่งในเกมยอดฮิตบน Steam ในช่วงหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่ให้เล่นฟรีได้ยังไงล่ะครับด้วยความที่ว่าถ้าเทียบกับ Overwatch เองเนี่ย Overwatch ก็มีราคาที่แพงอยู่ Paladin ก็เลยได้ถูกโหลดไปเล่นพรวดๆๆๆครับแต่ว่า แค่ราคาถูกหรือว่าเป็นของฟรีอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัจจัยที่จะทำให้เกมได้รับความนิยมมากนะครับ เพราะว่าตัวเกม Paladins นี่เองก็ต้องยอมรับว่ามันทำออกมาได้ดีเสียด้วย ขณะที่ว่ามีช่อง YouTube ต่างๆ มากมายนะครับเขาได้สร้างวิดีโอออกมาสรรเสริญเยินยอเกมก๊อปเสินเจิ้นนี่เลยครับ แนวๆที่ว่าทำไม Paladins ถึงดีกว่า Overwatch เล่น Overwatch แล้วมันแย่กว่ายังไง ซึ่งถ้าแอดเป็นบริษัทที่ผลิตเกม Overwatch ออกมานะครับก็คงจะแบบจุกๆไปนิดนึงนั่นแหละแบบโอ้โหนี่ของก๊อปออกมามันยังมีคนเอาของก๊อปมาเปรียบเทียบว่าดีกว่าเราอย่างนี้อีกเหรอ ซึ่งเกมนี้ก็ไม่ใช่เกมเดียวที่บริษัท Blizzard ได้โดนก๊อปนะครับ อีกเกมหนึ่งต่อมาเนี่ยก็โดนเช่นกัน นั่นคือเกม Hearthstone สู่เกมสามก๊กครับ Hearthstone นะครับก็เป็นหนึ่งในการ์ดเกมดิจิตอลชื่อดังจากค่าย Blizzard อีกแล้วครับ แต่จะไม่ใช่เกมแนวยิงยิงแบบ Overwatch นะ จะเป็นเกมแนวลับสมองมากกว่า คือมันจะเป็นการ์ดเกมที่หน้าตาดูเรียบง่ายครับ แต่เวลาการเล่นเนี่ยก็ต้องใช้ชั้นเชิงอยู่เยอะเหมือนกันหนำซ้ำนะครับ ทั้งระบบในเกมตัวภาพในเกมมันก็ยังได้ทำออกมาดูสวยอีกด้วย จนไม่น่าแปลกใจนะครับว่าทำไมมันถึงได้ฮิตออกมาทั่วโลกเลย แม้กระทั่งว่าไอตอนที่ตัวเกมมันยังไม่ได้ถูกปล่อยออกมาแบบเป็นทางการนะครับ พี่จีนนะครับก็ได้ไปเห็นโอกาสในการเติบโตของตัวเกมนี่แหละครับ ดังนั้นจะรออะไรล่ะ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปีประมาณ 2013 นะครับ พี่จีนแกก็ได้จับเอาเกม Hearthstone นี่เนี่ย เอาไปย่ำยีแล้วก็ใส่ความเป็นจีนเข้าไปครับ โดยการใส่คอนเซปต์เข้าไปในตัวเกมให้เป็นการ์ดสามก๊กแทนครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นเกมของจีนนะเฮ้ย แต่แบบแถไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ คือไม่ต้องพูดถึงเรื่องระบบเล่นเกมหรือว่าหน้าจอ interface อะไรนี้นะครับ ขนาดโลโก้ของตัวเกมเองเนี่ย เด็กอนุบาลมันดูมันก็ยังรู้เลยครับว่ามันไปก๊อปของเขามาคือหยิบออกมาแล้วก็มาเปลี่ยนตัวอักษรนิดหน่อยเอง หลังจากนั้นก็ใส่ความหมายห้าวเป้งเข้าไปให้ในชื่อเกมนะครับ จากเกม Hearthstone ฉบับจีนที่มีชื่อว่าหลุยไปฉวงชัวก็กลายเป็นวัวหลงฉวงชัวหรือในภาษาอังกฤษนะครับจาก Hearthstone ก็กลายเป็น Legend of Crouching Dragon หรือตำนานของมังกรหมอบอะไรประมาณนั้นแหละครับ ที่เมื่อลองเข้าไปใช้งานดูนะครับ หน้าจอเกมอะไรทุกอย่างเนี่ยมันก็เหมือนกันราวกับแกะเลยละครับ นั่นแหละฮะก็เลยทำให้บริษัท Blizzard เจ้าของไอเดียนี่เนี่ยเกิดหัวร้อนหัวปรี๊ดขึ้นมาเลยว่าเอ็งมาทำอย่างนี้กับข้าได้ไง ดี ถ้าจะหน้าด้านนักใช่ไหมข้าก็จะฟ้องมาเลย ก็มุ่งหน้าตรงเข้าสู่ศาลแล้วก็หยิบเกมเนี่ยนะครับมาฟ้อง จนทำให้เจ้าเกมก๊อปเนี่ยในระหว่างที่ถูกฟ้องนะครับต้องถูกเอาออกจาก App Store ชั่วคราวครับ แล้วเซิร์ฟเวอร์ของตัวเกมนี้เนี่ยก็ได้ถูกระงับเอาไว้สักพัก เพื่อรอผลที่จะออกมาจากการพิจารณาคดีนะครับว่าจะเป็นยังไง ที่ผลก็ได้ออกมาว่าพี่จีนของเรานะครับก็แพ้ไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับบริษัทต้นสังกัดอย่าง Blizzard เป็นจำนวนเงินประมาณ 50 ล้านบาทไทยนะครับอ่วมกันไปเลยทีเดียว ซึ่งเอาจริงๆไอ้เรื่องการก๊อปเกมเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดมาในยุคนี้นะแต่ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูสักหน่อยนะครับคือไม่หน่อย เป็นช่วงประมาณยุค 90 ต้นๆเลยนะครับที่สมัยนั้นเนี่ยใครจะเล่นเกมอะไรนะต้องไปไอสถานที่ที่เขาเรียกว่าห้องตู้อาร์เคดนะครับที่มันจะเป็นเหมือนห้องใหญ่ๆแล้วก็มีตู้เกมหยอดเหรียญให้เล่นอยู่เพียบเลยในยุคนั้นนะครับมันก็เคยมีเรื่องราวดราม่าของการก๊อปเกมที่ถูกฟ้องร้องเป็นการใหญ่มาแล้วนะแต่ว่าเรื่องราวคราวนี้เนี่ยมันกลับทำให้ผู้ผลิตเกมนะครับต้องน้ำตาตกมาเลยนั่นก็คือเกมที่มีชื่อว่า Fighters History หรือ Fighter Histories นะครับที่มันจะเป็นเกมเตะต่อยด้วยมุมมองจากด้านข้างนะครับซึ่งเกมแนวนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ฮิตแล้วก็บูมมากเลยในช่วงยุค 90 ต้นๆนะเพราะต้องขอบคุณเกมจากค่าย Capcom อย่าง Street Fighter นะครับที่ได้เป็นตัวจุดกระแสแบบนี้ก็เลยทำให้ยุคนั้นนะครับมีเกมต่างๆมากมายพยายามจะลอกเลียนแบบมาเลยครับซึ่งเกม Fighter History เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยแต่ทว่าก็เป็นหนึ่งเกมที่ก๊อปได้ออกมาค่อนข้างจะน่าเกลียดมากเลยครับคือถ้าหากเพื่อนๆได้ลองไปเล่น2เกมนี้ดูแล้วเอาภาพมันมาเปรียบเทียบแบบข้างๆกันเลยนะก็จะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันแน่ว่าโอ้โหนี่มันของก๊อปชัวร์ๆคือตั้งแต่ภาพกราฟิกของหลอดพลังการปล่อยพลังในเกมฉาก KO แบบ slow motion ฉากหลังต่างๆที่เขาจะเอามาทำเป็นฉากเกมในการต่อสู้อย่างเช่นฉากประเทศไทยใน Street Fighter ที่มีเนี่ยไอเกม Fighter History นะครับมันก็เอามาด้วยครับนอกจากนั้นเองหนึ่งในเอกลักษณ์ของ Street Fighter ที่แบบเวลาคนเขา KO แพ้แล้วเนี่ยฝ่ายผู้แพ้นะครับก็จะมีหน้าตาเหมือนกับต่อยตาปูดๆบวมๆเนี่ยเกมที่มันก็ได้ไปขุดเอามาหมดเลยครับคือยกมาทั้งดุ้นเลยว่างั้นเถอะ ที่เมื่อเป็นอย่างนี้ใครจะรอช้าล่ะครับทาง Capcom เจ้าของ Street Fighter เนี่ยก็ต้องฟ้องใช่ไหมจ่ายค่าเสียหายมาเดี๋ยวนี้แล้วพวกเองเนี่ยเอาตู้เกมไอ้ Fighter History อะไรของพวกเองออกไปให้หมดเลยโดยเมื่อบริษัท Capcom บอกจะฟ้องแบบนี้นะครับก็มีเหล่า fanboy Street Fighter ที่เป็น fanboy แบบ hardcore นะครับเตรียมจะสมน้ำหน้าเกม Fighter History นี้อยู่อย่างเต็มที่เลยครับแต่ทว่าผิดคาดครับคดีนี้เนี่ยศาลกลับยกฟ้องบอกไอ้เกม Fighter History มันไม่มีความผิดอะไรเลยเนื่องด้วยเหตุผลเดียวเลยครับก็คือทาง Fighter History เนี่ยเขามีทนายที่เก่งเพราะจริงอยู่นะครับว่าภาพทุกอย่างในเกมหรือว่าอะไรเนี่ยเราดูแว็บแรกก็เห็นอยู่แล้วว่ามันก๊อปมาครับแม้กระทั่งไอตัวละครเอกของเกมตัวหนึ่งที่มันจะเป็นผู้หญิงจีนน่ะซึ่งก็ดูออกว่ามันก๊อปปี้มาจากชุนหลีของ Street Fighter นะครับ Fighting History ก็เอาไปก๊อปปี้มากลายเป็นตัวละครหญิงที่มีชื่อว่าเฟยหลินน่ะ แต่ทว่าทนายของฝ่าย Fighter History เนี่ยเขาชนะได้ยังไงรู้ไหม เขาบอกว่าไอ้ศิลปะของการต่อสู้นะครับมันเป็นสิ่งที่มีมาตั้งแต่บรรพกาลแล้วดังนั้นการที่ตัวเกมจะทำอะไรเตะต่อยเนี่ยมันก็ไม่ได้ก๊อปมาจาก Street Fighter แต่ว่าการเตะต่อยเนี่ยมันได้เอามาจากแบบวัฒนธรรมโบราณที่เขาได้ให้มานานแล้วโอ้โห นี่แหละครับอาชีพทนายความมันถึงมีความสำคัญมากพอทนายมันพูดไปแบบนี้ปุ๊บนะครับศาลก็เลยได้เปลี่ยนคำให้การเลยบอกมันก็จริงนะการเตะต่อยมันก็มีตั้งนานแล้วใครจะเอาเกมไปทำเรื่องเตะต่อยแล้วมันก็ไม่ใช่ข้อผิดเลยไม่ใช่เหรอนั่นแหละครับ Fighter History ก็ได้ชนะคดีไป ที่นอกจากมันรอดออกมาแล้วยังไม่พอนะครับ Fighter History ยังได้ออกมาทำภาคต่อเป็น spin-off มาเหยียดให้ Street Fighter ได้ย้ำขี้หน้ากันอีก เอาเป็นว่างานนี้Capcom นี่ปวดตับกันเลยทีเดียว แต่ทีนี้เราวกกลับมาอะไรที่ใกล้ๆตัวกันบ้างดีกว่า คือเมื่อช่วงปีโควิดเนี่ยเพื่อนๆคงจะจำได้ใช่ไหมครับว่ามันมีหนึ่งในเกมหนึ่งที่แบบฮิตปูงปังเล่นกันเป็นว่าเล่นเลย นั่นก็คือเกม Among Us นะครับ เกมแห่งความตอแหลที่ตัวเกมเนี่ยจะมีลักษณะการเล่นที่ง่ายนะครับ แต่ก็ต้องใช้ทักษะอย่างสูงเลยนั่นก็คือทักษะการตอแหลครับ คือตัวเกมเนี่ยเราจะเป็นเหมือนกับหนึ่งในทีมของนักบินอวกาศนะครับ ที่เอาจริงๆหน้าตามันก็เหมือนกับเมล็ดถั่วที่เดินได้มากกว่า ที่ก็ได้รับมอบหมายไปทำภารกิจผลงานให้เสร็จสิ้น แต่ว่าในระหว่างที่เรากำลังทำภารกิจต่างๆนะครับ ผู้เล่นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องระวังตัวร้ายในวงเล็บเพื่อนร่วมเล่นของเราด้วยที่ได้แอบแฝงเข้ามาแล้วเขาจะปั่นหัวนะครับ ซึ่งหน้าที่ของตัวร้ายก็คือต้องมาลอบฆ่าผู้เล่นทีละคนทีละคนทีละคน แล้วก็ตอแหลให้คนอื่นไม่เชื่อว่าเราเป็นนักฆ่า แต่ว่าเราเป็นพวกเดียวกันกับนักบินอวกาศนะอย่ามาใส่ความเราเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่พอได้โอกาสปุ๊บก็จะสอยเพื่อนร่วมทีมทีละคนสองคนนะฮะ ซึ่งด้วยความที่เนื้อหาของตัวเกมเนี่ยมันเข้าใจง่ายแล้วก็มีกราฟิกที่สบายตาไง มันก็เลยทำให้ตัวเกม Among Us นี่นะครับมีความฮิตขึ้นมาในหมู่ผู้คนช่วงล็อกดาวน์โควิดอย่างมากเลยครับ คือเอาจริงๆเนี่ยตัวเกมนะครับมันได้ถูกผลิตขึ้นมาตั้งแต่ปี 2018 นู่นแล้วฮะ แต่กระแสมันยังไม่มาไงถ้าว่าพอมันเกิดการล็อกดาวน์อยู่บ้านผู้คนไม่ได้เจอหน้ากันเนี่ยเขาก็ต้องหันไปเจอในโลกออนไลน์ใช่ไหมครับ แล้วก็เกิดอารมณ์อยากจะตอแหลเพื่อนออนไลน์บ้างไม่ใช่นะ คือเอาจริงๆ มันก็จะมีพวกสตรีมเมอร์หรือว่ายูทูบเบอร์ฝรั่งนะครับเขาเอามาเล่นแก้ๆเบื่อกันเหมือนกัน ก็เลยทำให้ Among Us นี่นะครับ มันได้กลายเป็นเกมฮิตแล้วก็กลายเป็นกระแสที่จุดติดกันไปทั่วโลกเลยครับ ที่ตอนนั้นแอดจำได้ว่าคนที่ส่ง fan art เข้ามาให้แอดในแชทนี่มันจะมีแต่การวาดรูปตัวแอดนี่เป็นเม็ดถั่ว Among Us กันไปหมดเลยครับ นั่นแหละฮะเราก็คงจะเห็นได้แล้วใช่ไหมว่ากระแสความฮิตของเกมนี้เนี่ยมันมีมากอยู่ขนาดไหนครับ แต่ทว่ามันก็จะมีอยู่ไม่กี่ที่ทั่วโลกเท่านั้นนะครับที่เกมนี้เนี่ยไม่สามารถเล่นได้ นั่นก็คือเกาหลีเหนือฮะซึ่งอันนี้แน่นอนแหละและอย่างที่สองก็คือพี่จีนครับ ประเทศที่ได้ปิดกั้นแล้วก็บอกไม่รับอะไรหลาย ๆ อย่างจากตะวันตก แต่ก็ยังเผือกอยากได้มันมาอยู่ดี จนทำให้ต้องเกิดเป็นของก๊อปเวอร์ชั่นจีนต่าง ๆ มากมายเนี่ยแหละครับ คือมันไม่ใช่เกม Among Us อย่างเดียวที่มันโดนก๊อปปี้นะสมัยก่อนก็ยังมีพวกเกม Counter Strike เกม The Sims เนี่ย พอแอดไปจีนนะครับ มันมีเวอร์ชั่นแบบเป็นของคนจีนกันหมดเลยครับ ขายคู่กันด้วย คือตอนแรกเนี่ยงงมากว่า The Sims ออกภาคใหม่มาแล้วดูชื่อดีๆ เอาไม่ใช่นี่ว่าอ๋อแล้วก็มีอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ คือถึงแม้ว่าประเทศจีนเนี่ยจะสามารถเล่นเกมอะไรจากของฝรั่งได้ใช่ไหม แต่คนจีนส่วนใหญ่เขาก็มักจะอยากเล่นเกมที่มันมีภาษาจีนแปลให้เล่นง่ายๆ ไม่ต้องเสียเวลาแปลนะครับ ซึ่ง Among Us เนี่ยมันไม่ได้เอื้ออำนวยในเรื่องนี้มั้ง พี่จีนนะครับก็เลยได้จัดแจงสร้าง Among Us ฉบับของตัวเองขึ้นมาเลย โดยการตั้งชื่อเกมว่า Murder Us หรือว่าฆ่าพวกเราเสียเถอะคือแหมตั้งชื่อเกมนี่มันก็น่าจะแปลภาษาอังกฤษให้มันดูดีๆหน่อยนะ อาจจะตั้งว่าแบบ Murderer Among Us อะไรแบบนี้ก็ได้หรือว่าฆาตกรอยู่ท่ามกลางพวกเรานะครับแต่เอาเป็นว่าไม่เป็นไรเขาก็ตั้งชื่อไปแล้ว หน้าตาของตัวเกมนี้นะครับก็เรียกว่าแทบจะเหมือน Among Us แบบ 70-90% อะไรประมาณนั้นเลยทั้งวิธีการเล่นแล้วก็ map ต่างๆในเกม แต่ว่าที่มีไม่เหมือนอยู่ก็มีนะครับ อย่างเช่นคุณภาพกราฟิกที่ต่ำลง แล้วก็ตัวละครของเกมที่มันจากเมล็ดถั่วเดินได้เนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นลูกชิ้น 2 อันต่อกันแล้วก็เดินได้ว่ากันนะตามสไตล์พี่จีน แต่ถ้าว่าในยุคนี้นะครับเราก็ต้องยอมรับจริงๆนะว่าพี่จีนเนี่ยเวลาที่แกก๊อปของอะไรนะครับแกก็ไม่ได้ก๊อปแต่ของกากๆนะคือด้วยความที่ประเทศจีนสมัยนี้มันพัฒนาไปเยอะแล้วไงมีคนไปเรียนนอกกราฟิกอะไรเก่งๆขึ้นก็เยอะใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีเกมก๊อป Among Us อีกอันหนึ่งที่มีชื่อว่าหลังเหรินจื้อเจียงขึ้นมาที่ก็แปลเป็นไทยว่ามนุษย์หมาป่าอยู่ท่ามกลางพวกเรานั่นเองนะครับซึ่งก็เรียกว่าเป็นการก๊อปทั้ง Among Us แล้วก็ไปก๊อปทั้งเกมที่มันเป็นต้นความคิด Among Us เลยนะครับด้วยความที่สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีการ์ดเกมอันหนึ่งชื่อว่าการ์ดเกม Werewolf ครับที่วิธีการเล่นก็จะคล้ายๆกับ Among Us เลยคือจะแบ่งเป็นระหว่างหมู่ชาวบ้านกับมนุษย์หมาป่านะครับซึ่งตัวมนุษย์หมาป่าเนี่ยก็จะได้ปลอมตัวเข้าไปท่ามกลางชาวบ้านแล้วก็มาปั่นหัวบวกกับฆ่าชาวบ้านในทุกวันนี่แหละคอนเซปต์เดียวกันเลยครับที่พี่จีนของเรานะครับก็ไม่รีรอครับพอเห็นว่ามันคล้ายๆกันแบบนี้ก็จับมาบวกบวกรวมกันหลังจากนั้นก็คลอดมาเป็นเกม Among Us ฉบับจีนเลยครับซึ่งหน้าตาของเกมนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นอะไรที่ดูน่ารักขึ้นหน่อยนะคือจากยานอวกาศหลอนๆใช่ไหมครับตัวเกมเนี่ยก็ได้เปลี่ยนให้เป็นปราสาทในยุคกลางรวมถึง quest ต่างๆของเกมนั่นนะครับที่เขาได้เปลี่ยนธีมให้มันเป็นธีมมนุษย์หมาป่ามากขึ้น นอกจากนั้นเองก็ยังมีการปรับเปลี่ยนตัวละครให้มันดูมุ้งมิ้งแล้วก็เหมาะสำหรับชาวเอเชียนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการก๊อปที่เอาไปพัฒนาเพิ่มขึ้นนะซึ่งขนาดแอดเองพอเห็นเกมนี้ตอนแว็บแรกก็ยังแอบหลงรักเลยด้วยความที่เราเป็นคนชอบของฟุ้งฟิ้งนะ ซึ่งหลังจากที่มันได้ถูกปล่อยตัวออกมานะครับกระแสการตอบรับของเกมหมาป่านี้เนี่ยมันก็ได้ความตอบรับดีด้วยคือเพียงแค่1สัปดาห์เท่านั้นนะครับยอดการดาวน์โหลดของมันเนี่ยก็มีมากกว่าเกม PUBG ของจีนนี่ครับในวงเล็บ PUBG ที่โดนจีนก๊อปมาอีกแล้วและเชื่อหรือไม่ครับว่าไอ้ความฮิตในเกมนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในคอมพิวเตอร์หรือมือถือนะครับแต่ถ้าว่ามีพวกเกมเมอร์หัวใจเรโทรครับเขาได้นำเอาเกม Among Us นี้เนี่ยไปสร้างเป็นตัวเกมฉบับเกมบอยด้วยคือไอ้เกมบอยเครื่องใหญ่ๆที่เราเอามาปาหัวหมาตายได้นั่นแหละครับ ด้วยการเอา Among Us เข้ามาสร้างเป็นกราฟิกอะไรให้เหมือนกับยุคเกมยุคนั้นนะครับที่ก็ดูน่ารักมากซึ่งถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะก็สามารถไปโหลดมาเล่นในคอมหรือว่าเอาไปใส่ในเกมบอยก็ได้นะครับ ที่เมื่อมีเกมแบบย้อนยุคแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องมีเกมแบบล้ำๆด้วยใช่ไหมนั่นก็คือในเวลาต่อมานะครับก็มีคนทำ Among Us แบบ 3D ครับซึ่งเจ้า Among Us ตัวนี้เนี่ยมันได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยนักพัฒนาเกมคนหนึ่งที่เขาได้เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะครับมีชื่อว่าดานี่ฮะที่ได้จัดแจงจับของทุกอย่างจาก Among Us ที่มันเป็น 2D แบนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือแผนที่เนี่ย มาปั้นให้กลายเป็น3มิติแบบน่ารักมากเลยครับ ที่ก็ต้องขอบอกว่าเขานะครับได้เก็บรายละเอียดแบบเคารพต้นฉบับอย่างมาก จนทำให้มีเหล่าสตรีมเมอร์เกมต่างๆนะครับได้หยิบเอา Among Us ฉบับ 3 มิตินี้เนี่ยไปเล่นกันครับ ซึ่งบักดานี่นะครับก็ไม่ใช่คนเดียวที่เขาได้ทำแบบนี้นะ เพราะว่าคนต่อมาเขาก็ได้ทำเป็นล้ำกว่านั้นอีกครับ ที่แบบแอดไม่คิดเลยว่าแค่ก๊อปของนี่เขาจะต้องทำให้เวอร์ขนาดนี้เลยเหรอ นั่นก็คือเกม Among Us Clone จากช่อง YouTube Fat Dino นะครับ ที่เขาเนี่ยได้เอา Unreal Engine 4 ไปพัฒนาสร้างเกม Among Us แบบสามมิติสมจริงหวือหวามากครับ คือเปลี่ยนจากภาพการ์ตูนกิ๊กก๊อกที่มันได้อยู่ในอวกาศเนี่ย ให้กลายเป็นภาพสามมิติยานสมจริงเลย ตัวละครดูเป็นคนประตูเป็นประตู คือจินตนาการว่าถ้าหาก Among Us เนี่ยได้มาเกิดในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ มันจะเป็นยังไงเกมนั้นก็เป็นเช่นนั้นเลยนั่นแหละฮะ ว่าแต่ตั้งแต่พูดไปพูดมาเนี่ยเพื่อนๆเคยไปเล่นเกมโคลนนิ่งฉบับไหนบ้างไหมแล้วมีตัวเกมอันไหนที่เล่นแล้วรู้สึกเออมันก็โคลนนิ่งมาได้แจ๋วเหมือนกัน ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างนะครับผม หรือถ้าหากรู้จักเกมอื่นที่เขาเอาไปโคลนมาแล้วมันเล่นได้ดีหนุกกว่าต้นฉบับอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกด้วยเด้อและวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย